Scatter scatter อีกตัวเดียว ขออีกตัวเดียวอี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับอสูรน้อยกันอีกเช่นเคยนะคะ มาสมบัติของภูตจิ๋ว เกมนี้น้องเล่นครั้งแรกนะคะ แต่มันเป็นเกมเก่าแล้วนะ มาในทุนอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ วันนี้น้องจะได้กลับไปอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โห เพิ่งมานะ อุ้ย สวยงามมาก เพิ่งมาช็อตแรกก็ได้เลยนะคะ ว้าว ครึ่งหน้าไปเลย มีอีกไหม โอ้โห รางวัลก้อนโตก้อนแรก 1,104 บาทนะคะ สุดยอด สำหรับใครที่อยากรู้ว่าน้องเล่นที่เว็บไหน อย่าลืมคลิกตามด้านล่างเข้ามาด้วยนะคะ ขนมปังอะ เฮ้ย ขนมปังที่2ได้ไหม โอ้ย น่ารัก มีต่อไหม เยี่ยมเลย โอ้วายเยอะมาก มีอีกไหม โอ้ย มีวายอีกนะคะ ขอคิว โอ้ย ขอคิวอันที่2ได้ไหม โอ้โห รางวัลก้อนโตก้อนนี้นะคะ 727 บาท ถือว่าได้อยู่ อุ้ย วันนี้น้องขอเข้า scatter ครั้งเดียว ครั้งเดียวจริงๆ จะไม่งอแงเลย โอ้ย เดี๋ยวก่อน เกลือในเกลือ bet 50แล้วนะ ฮัลโหล เอ้ย โอ้ย เจตัวเบลเลอร์เลย เฮ้ย scatter ยังไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ย ต่อหน่อย ต่อหน่อย เฮ้ย เฮ้ย scatter scatter อีกตัวเดียว ขออีกตัวเดียว อี สุดยอด เข้าแล้ว ยังไม่จบ โอ้โห เฮ้ย 5 ตัว สุดยอด 5 ตัว 17 หมุนฟรีนะคะ เขาให้เยอะเหมือนกันนะ ขอใบ cover หน่อย โอ้โห ลุ้นจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ คูณ4เอ้ย 11 ฟรี คูณเรื่อยๆนะคะ อุ๊ย เหลือ9เองนะ 8 ฮัลโหล 7มีต่อไหม เยี่ยมเลย ไวขนาดนี้ ไวขนาดนี้ โอ้โห ครึ่งหน้าไปเลยค่ะ โอ้โห สุดยอด สวยงามที่สุด มาดูเงินรางวัลก้อนโตกันนะคะ ก้อนนี้โตมาก น้องจะได้เท่าไหร่ อู้ 15,975 บาท กับอีก 6 free spin 5 แล้วนะ แต่จริงๆ เนี่ย ที่เหลือเนี่ย ถ้าไม่แตกเลยก็ไม่เสียดายแล้วนะ สำหรับใครที่อยากรู้นะคะ อย่าลืมคลิกตามลิงก์มาด้วยนะ ผู้เล่นใหม่นะคะ หรือผู้สมัครใหม่ 100 เครดิตฟรีๆเลยนะ โดยที่ไม่ต้องฝากเลยค่ะ อุ้ย เข้ารอบหนึ่ง หยุดตามที่บอกเลยค่ะ รางวัลรวมนะคะ 16,705 บาท โอ้ย ใจดีจังเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ